วิธีทำเงายาวๆ Long Shadow Adobe Illustrator นะครับ เรามาดูวิธีการใส่เงายาวๆแบบนี้นะครับ เลือกที่เครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard แล้วก็จัดวาง จากนั้นนะครับก็มาที่เครื่องมือ Type Tool มาเลือก Select พื้นที่ในการพิมพ์นะครับ ที่จะกดชิปค้างไว้พิมพ์คำว่า Shadow แบบนี้ พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ก็จะใช้ ฟอนต์นี้นะครับ Select ขอโทษทีนะครับ select ตัวอักษรเอาไว้นะครับ จากนั้นก็มาที่ Windows มาที่ Appearance หรือใช้คีย์ลัดก็คือ Shift บวก F6 นะครับ เมื่อได้ตรงนี้มาแล้วนะครับ ได้ Appearance มาแล้วเราก็มาที่ Add New Fill ตรงนี้นะครับ Fill พี่จะเลือกเป็นสีขาว จากนั้น มันก็จะมองไม่เห็นใช่ไหมครับ เราก็มาเลือกที่ Add New Stroke เมื่อเลือก Add New Stroke แล้ว Stroke มันอยู่ข้างบน Fill เราก็กด ตรง Stroke แล้วก็ดึงลากมันลงมาให้มันอยู่ข้างล่าง Fill แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ทำการเพิ่มเส้น Stroke ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ที่นี้พี่จะเพิ่มสักประมาณ 20 point แบบนี้ เมื่อได้เพิ่มตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ เลือกที่ Stroke เอาไว้นะครับ จากนั้นก็มาที่ Effect มาที่ Distort and Transform เลือก Transform เอามาวางข้างๆ เอาใหม่นะครับ Cancel ไปก่อน ตรงนี้พี่ต้องการเลื่อนมาให้มันเห็นนะครับ เดี๋ยวเวลาเราใส่เงาเราจะได้มองเห็นชัดๆ เราเลือกเส้น stroke เอาไว้นะครับ เลือกเส้น stroke เอาไว้ แล้วก็มาที่ Effect มาที่ Distort and Transform เลือก Transform ตรงนี้ Tick Preview ตรงนี้คำว่า Move Horizontal พี่จะใส่ค่า 2 Vertical พี่จะใส่ค่า 1 หลังจากนั้นตรง Copy นะครับ อันนี้แล้วแต่เรา ว่าเราต้องการให้เงามันยาวขนาดไหน เราก็เพิ่มเข้าไปได้เรื่อยๆ เพิ่มเข้าไป แล้วแต่ความต้องการของเราเลยว่าเราต้องการให้มันยาวขนาดไหน เมื่อพอใจแล้วนะครับ ก็กดโอเคออกมา เนี่ยครับ ง่ายๆ วิธีการทำเงายาวๆด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator นะครับ Long Shadow นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura555ด้วยนะครับ สวัสดีครับ